นักร้องกับFC ท้ากันแล้วล่าสุด เอ็นดูน่ารัก ส่วนมาก FC ที่แบบคุยกับน้องเล่นกับน้องประจำสังเกตไหมทุกคน น้องจะรู้จักชื่อหมดอะ ไปไปโอดิโอจะรู้จักชื่อหมด ไปไปโอดิโอเป็นคนจำชื่อ FC แม่น เหมือนที่ธนดลเคยพูดไว้ปายจะจำ FC แม่น แต่น้องนุกจะไม่จำไม่ค่อยได้น้องนุกอ่ะเขาจะไม่ค่อยจำแต่น้องปายเนี่ยจำแม่นมาก วันนี้น่ารักมาก ทุกคนไปไปโอดิโอดูนางดิ สาวมากค่ะ แตกสาว ล่าสุดลูกสาวแตกสาว น่ารักจริงๆ ดูเธอสิทุกคนสดใสมาก น่ารักมาก พรุ่งนี้อ่ะคอนคู่นะ พรุ่งนี้มะรืนนี้คอนคู่จ้ะ31คอนคู่2งานเลย น่ารักอ่ะ เธอเป็น ดูไม่เบื่อเธอเป็นเด็กน่ารักมาก ไปไปโอดิโอ แล้วเวลาพูดกับ FC เห็นไหม เรียกเขาแม่ แต่เวลา พูดกับ FC อ่ะ พูดรวมๆจะเรียกแม่หมด แต่เวลาระบุตัวตนจะเรียกลูกหมด งงมาก ตกลงคุณอยากเป็นลูกหรือคุณอยากเป็น แม่ <laughs> หรือคุณอยากเป็นอะไรไปไปโอดิโอ น่ารัก น่ารักมาก ดื้อมาก
สิ่งที่ดีต้องเป็นอย่างนี้ฉันเข้าใจจริงๆจริงๆ โอ้ยเรามาซิงเรามาซิงละซองไอเฮียคุณเฮียอยู่แล้วไม่ต้องฉันก็มาก็มาโอ้ยโรมิโอกับฉันนั้นจะมามองตาถ้าเธอคนเดียวอย่าช้ารีบออกมาจากในตะเกียงออกมานะเธอนะเธอเพราะฉันคิดถึงเธอนี่นานี่นา เลเลเลวังกาเลเลเลวังกาจินนี่จ้าจินนี่จ้าออกมา เลเลเลวังกาเลเลเลวังกาจินนี่นะจ้ามามา
เต้นยากจริงๆเลย
เลเลเลวังกาเลเลเลวังกาจินนี่จ้าจินนี่จ้าออกมา เลเลเลวังกาเลเลเลวังกาจินนี่นะจ้ามามา
โอ้ย ไม่เต้นยากครับ
มา มามามาจินนี่มาเธอ
อะปะปะปะ
มามามาจินนี่ริมา มามามาจินนี่มาเธอ
มันทำนิ้วยังไงนะคะ โอแค่นี้เหรอ แบบนี้คืออะไรอ่ะ สิ่งเดียวที่ขอร้องเธอก่อนไป เอ้าคนละเพลงกันเตี๋ย อะไรจ๊ะ อะไรคะ หนูยังเป็นนักศึกษาอยู่หนูจะมาเลี้ยงเบียร์พี่ไม่ได้นะลูก พี่ก็ชอบเบียร์อยู่ ฮะ เอางี้ไหม หนูลองมาคล้องเบียร์สองเหยือกนั้นกับน้องช้างพี่ไหม
โอ้โห
หนูทำได้ปะ ถ้าหนูทำได้ ถ้าหนูคิดว่าหนูสู้น้องช้างได้ เอาเบียร์หนึ่งลังมาลงกันเลย ถ้าหนู
เดี๋ยวถามผมก่อน
เฮ้ยช้าง เสียชื่อไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะเว้ย
เราจะส่งผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดออกไปสู้ใช่ไหม
ใช่ตามจริงพี่นี่แข็งแกร่งที่สุด
โอ้โห
แต่เนื่องด้วยภาพลักษณ์หรืออะไรที่ควรจะเก็บรักษาไว้ ถึงมันจะมีน้อยนิดนิดเดียวแต่มันต้องเก็บรักษาไว้ก่อน พี่ก็เลยต้องส่งน้องช้างไปแทนโอเคไหม ถ้าน้องชนะน้องช้างได้พี่เลี้ยงเบียร์น้องไปเลยหนึ่งลัง
โอ้
แต่ถ้าน้องแพ้ น้องเลี้ยงเบียร์พี่หนึ่งลัง โอเคไหม
น่าสนน่าสน ถ้าอย่างนั้นส่งพี่โอมไปแข่งกับช้างได้ไหม
เฮ้ย
เดี๋ยวแข่งกันเองเลยเหรอ
ใช่ใครชนะก็ได้กินอยู่ดี
โอเคไหม โอเคก็ออกมาตรงกลางเลย อยากส่งใครมาก็ส่งมาเลยเพราะว่าพวกพี่ไม่เคยกลัวใครทั้งนั้น
อันนี้คือต้องถามทางร้านเขาก่อนได้ไหมเนี่ย
อะไรนะครับ
ต้องถามทางร้านเขาก่อนว่าอ้วกได้ใช่ไหม
อ้วกได้ 2,000 บาทครับ เบียร์ลังละ700เสียค่าอ้วก 2,000 บาท ถ้าเห็นโนหนึ่งออนไลน์ต้องเล่นเพลง ใช่เหรอ
ฉันที่จะสนเต็มที่จะเอาคืนที่ต้องมีเมาจะดื่มน้ำมันคือมันเบาๆเกินความเหงาอันตรายจะไปตอบได้ดีที่จะมีดนตรีแล้วก็ปล่อยใจที่เป็นพยานอยากจะดื่มทั้งพี่ชีวิตดื่มทั้งทีจะเอาคืนที่ต้องมีการ ลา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  Let's slow it down little bit ขึ้นให้สุดต้องลงให้มิด Let's slow it down little more ขับรถเมาเหล้าเป่าแอลกอฮอล์ ชีวิตมีเรื่องมีขึ้นก็มีลงไปขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงออกกำลังกายมีเข้าแล้วก็มีออกเอาแล้วก็เข้าแล้วก็เข้าแล้วก็ออก
โอเค พร้อมยัง ชนะอะไรอ่ะ นี่ไงเบียร์ อ่ะคู่ต่อสู้มาเลยก็ได้นะครับ น้องช้างผม ตอบรับแล้วเรียบร้อยครับ โนหนึ่งยอมแพ้เสียเบียร์2 ลังถ้าได้เบียร์2 ลังมาผมจะแจกหมดร้านนี้เลยครับ เสียงปรบมือดังๆให้กับโนหนึ่ง โอ้ โอ้ แม่นาง รจนา
โอ้โห
นึกว่าพูดกันเล่นๆเอาจริงๆใช่ไหมเนี่ย ถ้าเกิดว่าผมไม่รอดกลับไปคืนนี้ ฝากบอกแม่ผมด้วยนะว่าขอเงินแม่
เดี๋ยวพี่จะสั่งให้เอง อะไรนะลูก อ้วกแล้วอ่ะ เอาหนูจะอ้วกเลยเหรอลูก ไม่ได้ลูก มา อ่ะโอเค นั่งกินได้เลยลูก ชนแก้วแล้วก็